วันอังคาร
ปลาเอาอะไรไหมคะพี่ปลาใส่ยูปลาเทโพ
ปลาอะไรไหมจ๊ะ
ปลานิลก็นะ
มีแต่ยูมีแต่โต
กล้วยไข่หวีเท่าไหร่อะกล้วยไข่อะ
จ้า ไอ้ป้าปะโมกนะ
อะไรนะ
หวีเท่าไหร่คะเนี่ย
หวีเท่าไหร่อ่ะพี่เอาหวีไหนอ่ะ มีราคาสี่สิบ
วันนี้สี่สิบเหรอยังใหญ่เหรอ
ไม่ใช่อันใหญ่หกสิบอันอย่างนี้เนี่ยสี่สิบ
โอ้ก็ยังแข็งอยู่เนาะ
กล้วยแพงเดี๋ยวยัง
ใช่ไหม
ป้ามีแต่
ถ้าวันนั้นเนี่ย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 หกสิบแบบเผลอแปดสิบวันนั้นอ่ะ
ตัวละสามโลสองตัว
เออวันนี้ใช่ไหม
พี่ก็ซื้อแจกเขาก่อนหรือจะเอาหวีเล็กหวีเล็กก็สาม
ไป ไปซื้อข้าวเหนียวสองโล
เหรอออร่ามันขึ้นเนาะไอ้พระเอกออร่า
เออ
จ้า
ยายถุงอะไรเนี่ย
ถุงยี่สิบจ้า
เออเอามาได้กินกับน้ำพริก
ครึ่งกิโล ครึ่งกิโลจ้า
เหมือนกันเหรอยาย
เหมือนกัน
ต้มเรียบร้อย
ต้มเรียบร้อยไปถึงได้กินได้เลย
เออเอาไหมยายสักสองถุงที่ยายหรือจะผัด
อ่ะจ้า ผัดผัดก็เอาอย่างนี้ไป
ปิดน้ำซะหน่อยก็สบายมาก
แกงก็เอ้ยจิ้มน้ำพริกเอาอย่างนี้ไป
เอาแบบไหนวะ พ่อ
เอาอย่างไหนดี
เอาจะผัดนะ เอาผัดผัดยาย
เอาอย่างละถุง
เอายัง
อย่างละถุงนะ
เอาเอาเนี่ยยายสองถุงอ่ะ
อ่าอ่าได้ได้ อย่างละถุง
<coughs>
มาเอา
เออ
จะไปจิ้มน้ำพริกได้ต้มจืดได้
นั่นแหละเออเติมพริกด้วยยายแล้วก็จะไปผัดด้วยไง
อ่าได้ได้
เขาไม่เอา ผัดกะเพราเหรอผัดใส่หมูใส่กะเพรานะ
สี่สิบบาทจ้า
ไม่เอาเนี่ยยายสองอันเลย
ถ้าอ๋อเอาหมดเลย
น่าหมดเนี่ยสี่ถุงเนี่ย
อ่าจ้าเอานั้นนี้แถมไปให้น่ะ พิเศษเนี่ยแถมไปให้เอาหมดจ้าจ้าเดี๋ยวได้ถุงให้ไปซื้อหมดแถมให้
โอ้ ขอบคุณค่ะ <laughs> เออ
ไม่ไม่ต้องกลัวแล้วเจ้าเนี้ย
นี่ขนมถ้วย
แถมไปให้
<laughs>
ขนาดซื้อเขามานะเนี่ย
แถมไปให้
เลย
ซื้อมั่งที่กอมั่ง
แง
จ้าผสมกันมา แถมให้ให้
ไม่ต้องกลัว
ยายใจดียายใจดี
แปดสิบบาทจ้าแปดสิบบาทจ้า
จ้ะ ยายมีตังทอนไหมเนาะนี่นะ
แบงค์ห้าร้อยมีเลขไหมยองมีเลขไหมเฮ้ย
ค่ะมีไหม ยาย
ไม่มีเลยจ้ะ
ยายหนูหนูซื้อของกันนะหนูมาเอานะ
ได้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 จ้ะ
ไปพ่อไปซื้อข้าว
มาเอาแล้วกัน
ไปซื้อข้าวเหนียวกัน
ไปมาเล่า
จ้า
ป้ามีสามร้อยเอานั่นไปก่อน
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อของกันเดี๋ยวหนูมาเอาค่ะ
อาจ้าจ้าสบายมาก
เออ เออ
ซื้ออะไรมาก่อน
เอากะเพราไปผัดเหรอพ่อ ฮะไก่ อะไรนะ ยายถั่วกำเท่าไหร่คะ
ออกกำสิบห้าบาทจ้ะเนี่ยกำใหญ่ๆเนี่ย เนี่ย เนี่ย
จะมีตังทอนพ่อเนาะเออ
ใหม่ๆจ้ะ ไอ้นั่นไอ้สวนเองเนี่ย
แล้วมะเขือล่ะ
มะเขือก็โลสี่สิบจ้ะ
เอามะเขือด้วยเออเอาเอา
ขายเป็นโลโลสี่สิบ จ้ะ
เต้งกับมะเขืออันเดียวกันไหม
จ้ะราคาเดียวกันจ้ะ
เอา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 ให้หนูก่อน อย่างละโล
จ้ะ
ปลานี่ปลานกน้ำแข็งมาใส่ใส่น้ำแข็งถั่วปลูกเองว่าซื้อมายาย
จ้ะ
ถั่วถั่วบ้านอะไรไหม
อ๋อ ถั่วอันนี้ดงดงข้างบ้านนะเนี่ยป้ารับเขามา
เออเดี๋ยวก็นิดเดียวนะเออสิบห้าบาทใช่ไหมคะเขานะ
ไม่ได้ฉีดยงฉีดยาเลย สิบห้าบาทกำมาสิบห้า
หนูจะเอาแบบ
ตอนนี้ถั่วมันถูกแล้วถูก
เออถั่วก็งามเลย ถั่ว
โลนึงพอดี
จ้ะ